เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับ นายพีกิจนะครับ ก็มาต่อกันเลยซึ่ง ก็มีอัปเดต quest ให้ ไม่ใช่อัปเดต quest คือแบบ อะ มันจบแล้วเหรอ ไม่มั้งยังไม่จบ ก็คือมีอัปเดต mission นะครับ ให้ไปคุยกับทิดเลียต่อ เฮ้ย แป๊บนะครับ คือมันยังไงอ่ะ แป๊บนะ รู้สึกงง งงแป๊บ ไอ้ที่สุดก็งนี่เธอเข้าไปทักทายราชาแห่งไร่ได้เล่นไหมยัง มันยักษ์นั่นแหละอ่ะนะ หนอน นั่นไม่ใช่ตัวฝ้ายยาม อย่าบอกนะว่าเธอยังไม่ได้ทักทายราชาแห่งไร่ แย่แล้วไม่คิดเลยจะเป็นยังไม่ไปทักทาย ราชาไร่มันเขาเข้มงวดเป็นเรื่องมารยาทนะ คุณต้องใช้รีบไปหาราชาไร่เดี๋ยวนี้เลย ยิ่งถ้าจะเอามะเขือเทศในไร่ไปใช้ด้วยแล้วก็ราชาแห่งไร่ได้อยู่บนต่อมาที่อังกฤษอยู่ระวังตัวด้วยนะ โอเค แล้วก็อัพเคสอีกเคสหนึ่ง ลอโซเบเล่ ช่วยถ้าหาวัตถุดิบได้เลย โอเค แล้วก็ โอเค quest เสริมนะครับ ก็คือตอนนั้นมันคือแบบมันบอกว่าอัปเดต mission นี่ ใช่ไหม เดี๋ยวขอไปคุยกับ ทิดเลีย เวอร์ชัน ปลามะเขือเทศก่อน ปลามะเขือเทศ quest ก็คือให้เราไป หาราชาแห่งไร่นะครับ เนี่ย อยากพบราชาแห่งไร่ มาแล้วนะครับ นี่มัน กลิ่นอายของธรรมชาติ ไหนท่านราชาอยู่ไหนอะ ข้างบนเหรอ ท่านราชา ไม่ใช่ ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ สัมผัสมะเขือเทศ โคตรน่ากิน มะเขือนักกล้าม ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับสู่ไร่ของฉัน ฉันคือราชาแห่ง ไร่กาเดส ราชามะเขือเทศทั้งพวง มะเขือเทศทั้งกล้ามยังไงล่ะ มะเขือเทศนักกล้าม เธอใช่ไหมที่เอาผักไล่เอาไม่ได้รับอนุญาต มันอร่อยมากเลยนะ ฮ่าฮ่าถ้างั้นก็แล้วไป ต่อจากนี้ขอให้กินอย่างอร่อยก็พอ เธอต้อง ทำสัญญากับมะเขือเทศนักกล้ามนะ เย่ เป็นคำตอบที่ดีมาก นี่เป็นสิ่งยืนยันในคำสัญญาของเจ้าจงรับไปซะ ชุดมะเขือเทศ ผมได้ชุดมะเขือเทศ แล้วนะครับ เย่ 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 กูดีใจดีไหมเนี่ย เย่ โอเคครับผมก็ จบเคสแล้วนะครับ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปสัมผัสไป สัมผัสมะเขือเทศ มันอร่อยมากเลยล่ะ ถ้าตอบว่าเอาไปใช้ประโยชน์มากเลยแหละ แต่หากว่า เอาทำเรื่องแบบนั้น เรื่องแบบนี้ แล้วก็ ให้อภัยให้ไม่ได้ ตรง รู้สึกว่าจะเป็นบอสเขาบอกว่าเป็นบอสที่เก่งมากนะครับ ผมก็เชื่อแหละเพื่อนผม โอ้โห โอเค เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ